สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเฟกแคลเซียมบำรุงกระดูกธนาชัย เพชรบดีพร้อมกลุ่มเพื่อนชัยธนาชัยและกลุ่มสมุทรปราการก้าวไกลจัดกิจกรรมสร้างรอยยิ้มเติมความสุขให้กับเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ตำบลสำโรงเหนือเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2567 ที่บริเวณลานกิจกรรมโรงเรียนมัธยมวัดด่านสำโรงธนาชัย เพชรบดีพร้อมกลุ่มเพื่อนชัยธนาชัยและกลุ่มสมุทรปราการก้าวไกลจัดกิจกรรมสร้างรอยยิ้มเติมความสุขให้กับเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ตำบลสำโรงเหนือเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติปี 2567 เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวโดยภายในงานมีอาหารเครื่องดื่มและขนมนานาชนิดไว้ให้กับเด็กๆมากมายและที่เป็นไฮไลท์ก็จะเป็นของขวัญต่างๆซึ่งสร้างรอยยิ้มให้กับทั้งเด็กๆและเยาวชนรวมถึงผู้ปกครองที่พาบุตรหลานเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งก็มีมากกว่า 600 คนและเรียกได้ว่าเด็กๆที่เข้าร่วมงานมีของขวัญติดมือกลับบ้านกันทุกคนโดยนายธนาชัย เพชรบดีกล่าวว่าสำหรับการจัดงานในวันนี้เพื่ออยากให้น้องๆทุกคนได้มาร่วมสนุกกันมาพบปะสังสรรค์ในบรรยากาศของครอบครัวที่พ่อแม่ได้พาลูกหลานมาร่วมกิจกรรมภายใต้สโลแกนเพราะพวกเขาคืออนาคตและหวังว่าเด็กจะสามารถสร้างจินตนาการที่ดีและเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมต่อไปและจากกรณีดราม่าป้ายสวัสดีปีใหม่ที่นายธนาชัย เพชรบดีได้ขึ้นก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าเป็นว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.สมุทรปราการในนามพรรคก้าวไกลจนมีหลายฝ่ายออกมาปฏิเสธถึงเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งวันนี้ทางด้านนายธนาชัย เพชรบดียังคงยืนยันว่าตนเองได้ดำเนินการตามขั้นตอนทุกอย่างของพรรคแล้วซึ่งตนเองสามารถตอบได้ทุกคำถามที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้และขอยืนยันอีกครั้งว่าผมอาสารับใช้พี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการอย่างเต็มที่
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ได้เลย
ต่อไปครับ 224 313ครับ313โอเคมาครับ
407 407อยู่ไหม
031ครับผม นับหนึ่ง031ครับ นับสอง
มาแล้วมาแล้ว
ไหน หนูอยู่ข้างหน้า โอ้ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับสวัสดีครับผมชัยธนาชัย เพชรบดีครับเนื่องจากวันเสาร์ที่ 2 ของทุกปีนั้นจะเป็นวันเด็กแห่งชาติครับเราตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมากครับวันนี้นั้นธนาชัย เพชรบดีและกลุ่มสมุทรปราการก้าวไกลครับได้จัดงานวันเด็กขึ้นที่โรงเรียนมัธยมวัดด่านสำโรงครับเพื่อที่จะให้น้องๆหนูๆนั้นและครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันครับในการที่จะใช้ทำกิจกรรมมาจับฉลากกันและมีอาหารมากมายครับวันนี้เราเตรียมมาพร้อมให้ทุกๆอย่างให้สำหรับน้องๆครับวันนี้เราเตรียมของขวัญมามากกว่า500ชิ้นรวมถึงร้านค้ามากกว่า10ร้านค้าเพื่อเป็น ความสุขนะครับให้กับน้องๆหนูๆกับครอบครัวครับก็เรากลุ่มสมุทรปราการก้าวไกลครับเรามีเจตนารมณ์ที่ดีนะครับเราต้องการที่จะสร้างเครือข่ายอาสาสมัครต่างๆเพื่อที่จะสร้างการเมืองสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ทุกอย่างนั้นทำเพื่อประชาชนเพราะว่า ประชาชนนั้นเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย